ยังนะ โอ้ยเสียงดัง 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 เงี้ย ทำน้ำของมีราคาเนี่ย ครับ มีของไม้แน่นหนาพอสมควรนะครับผมครับชั้นแรกนะฮะ เอาละ สิ่งที่แถมมาให้ด้วยนะครับมีแถมเลนส์มาให้ด้วยนะครับป้องกันเลนส์นั่นเองนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือเป็น โปรโมชั่นแถมนะครับเป็นฟิลเตอร์นั่นเองนะฮะ ฟิลเตอร์ของเทซินนะครับ เอ็น ดี Filter นะฮะ ส่วนตัวข้างในแล้วนะครับ มาได้ห่อที่เรียบร้อยนะครับผมของใหม่มือหนึ่งแน่นอนครับ ใส่ที่ซื้อสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่า เจ็ดเจ็ดเราพังนั่นเองนะ นะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับเจ้า โกโปร สิบเอ็ด นะครับถึงจะเป็นกล้องที่ตกรุ่นไปแล้วนะผมคิดว่านะครับ มันก็ไม่ได้ด้อยกว่า สิบสอง สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สิบสอง ก็ไม่ได้ เจ๋งกว่า สิบเอ็ด สักเท่าไหร่นะครับแค่ถ่าย กล้องแบบวนลูปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เจ้า สิบสอง นะครับที่คนอื่นยังไม่รู้นะเจ้า สิบสอง ไม่มี จี พี เอส นั่นเองนะครับไม่มีตัววัดความเร็วนั่นเองนะครับส่วน สิบเอ็ด มีนะครับ ส่วน สิบสอง ถ่ายอะไรได้ สิบเอ็ด ก็ถ่ายได้นะครับ นะเหมือนกันหมดนะครับนี่ นะครับ ก็แตกต่างกันไม่เยอะนะครับเนี่ย ส่วนผมไม่มี สิบสอง ในมือซะด้วยสิ แต่จากการดูรีวิวแล้วนะครับ ไม่ต่างกันแน่นอนนะครับ แต่เจ้า สิบเอ็ด ต่างกับ GoPro เจ็ด แน่นอนนะครับ ส่วน สิบเอ็ด สิบสอง เราไม่รู้นะว่าต่างกันแค่ไหนแต่เราใช้ เจ็ด มาก่อนเราจะรู้นะครับว่า เจ็ด กับ สิบเอ็ด ต่างกันแน่นอนนะครับนี่ครับ สิบสอง ล้านเองครับ นะ ไอ้กันน้ำเจ็ดนี่ สามสิบสาม ฟุต ไม่จริงฮะ บทจะเข้าเนี่ยแค่ตาตุ่มก็เข้านะครับน้ำนะเพราะผมเคลมนี่ตัวที่สองนะ นะครับ จี พี เอส มีนะครับ Hyper Smooth มีนะแต่ไม่ได้บอกไว้นะ ประมาณนี้นะครับ เทียบกันเห็นเห็นเลยนะครับผมนะ รับรองว่าเจ๋งกว่าแน่นอนนะครับในราคาที่ณตอนนั้นผมซื้อมา เจ้า GoPro เจ็ด ผมซื้อมา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ เจ้าตัวนี้ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เก้าร้อย นะครับ แล้วเราใช้โค้ดส่วนลดของปีปี้ สองพัน บาทนะครับ ก็เหลือแค่ แปดพัน กับอีกเก้าร้อยนะครับ แกะดูข้างในเลยดีกว่า นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แกะนี่เลยครับ ฉีกเลยครับผม เออนะครับ ออกมาแล้วเราก็จะเห็นภายในนะครับของเจ้า GoPro นะครับ ดึงออกมา
แล้วก็เปิดฝา
เราก็ต้องเปิดฝานะครับ ใน ภายในนะครับ ก็จะมีพวกคู่มือต่างๆนะครับ ไม่แถมกระเป๋านะ ตัวนี้ ก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ นี่ เจ้ากล่องนะครับ ก็หน้าตาเหมือน GoPro สิบสอง เด๊ะๆเลยนะฮะ เท่าแต่ว่าเพียงเท่าแต่ว่า GoPro สิบสอง เนี่ย จะมีจุด สีฟ้าๆเป็นตุ๊กแกนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะจ๊ะ สาย ยู เอส บี อันนี้ ไม่ต้องใช้เลย ปาทิ้งไป เรามีของเจ็ดอยู่แล้ว แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ไปเที่ยวนี่ไม่พอนะ ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งก้อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวโครงการมาอีกแล้วนะในหัวก็คือ ซื้อแท่นชาร์จกับ เจ้า แบตเพิ่มแน่นอนครับ ตัวนี้ก็มีแล้วสองก้อน อุปกรณ์ที่ ให้มาครับตัวติดหมวกนะ แต่ไม่เป็นไรครับ GoPro เจ็ด เรามีอุปกรณ์ พอสมควรอยู่แล้วนะสำหรับเจ้า มีไม้ ไม้มือถือไม้ สามขาเรามีนะ เราใช้ ของเดิมได้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีก ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะ จริงๆก็ฉีกเลยก็ได้นะ เราก็ไม่อยากฉีกนะ นี่นะครับ สิบเอ็ด ต่างกับ สิบสอง ตรงนี้ครับ ที่ตั้มว่า สิบเอ็ด นะครับ สิบสอง ก็แปลว่า สิบสอง นะ ผมเข้าใจว่างั้นนะ เพราะว่าจากการดูรีวิวแล้วนะครับ ต่างกันไม่เยอะนะครับ ถ้าจะซื้อ สิบสอง เขาแนะนำมาซื้อ สิบเอ็ด ดีกว่านะ เพราะมี จี พี เอส ว่างั้น ฟริ้งนะครับ ใสๆเลยครับของใหม่นะครับ ไหนๆก็แกะแล้วผมจะติด เจ้ากันรอยไปเลยนะ เพราะก็แถมมาให้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวนะครับ ไหนๆก็ นะครับ ซื้อมาแล้วก็ดูแลกันไปนะ ของแถมนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ไม่พูดถึงนะครับ ที่แถมมาให้นะครับ เป็นเจ้า ติดเลนส์นั่นเองนะครับ ทั้งสามเลนส์นะครับ ให้มาแล้วก็ติดเลยนะครับ ไม่รอนะครับ แจ๋วเลยครับ กำลังสั่งซื้ออยู่พอดีเลยนะครับ เจ้าครอบเลนส์ตัวนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ติดเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยากครับ แปะไปเลย
ติดเลนแล้วครับ ของใหม่ติดง่ายครับ ปล่อยเลยครับ ลอกเลนกันรอยที่แถมมาวางได้เลยครับ ส่วนคลิปนะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันครับ นี่ของจอนี่นะ วางไปแล้วครับโอเค ส่วนเจ้าฟิล์มตัวนี้พลาดนิดหน่อยนะมีฝุ่นนิดนึงนะไม่เป็นไร เรียบร้อยครับสำหรับการติดฟิล์มนะครับ กันรอย เอาละครับ เดี๋ยวหาเมมก่อนครับ เปิดฝาก็ดึงตัวนี้ลงแล้วก็งัดขึ้นครับยืนยันว่าเปิดฝาเรียบร้อยนะครับนะ
Memory นะครับ อัพได้ถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมมีแค่ สามสิบสองจิกในมือนะครับ ก็ใช้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ว่ากัน ค่อยว่ากันใหม่นะครับ เพราะผมไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ใน เจ้า เอส ดี card อยู่แล้วนะครับ ผมจะเอาข้อมูลออกมาจากกล้อง แล้วก็ผมก็จะอัปโหลดลง YouTube เก็บไว้นั่นเองนะครับ ผมจะไม่เคยเก็บไว้ใน เอส ดี card เลยนะครับ ใส่การ์ดเรียบร้อยนะครับ ตามด้วย แบตนะครับ แบตเขาบอกว่าให้มาเป็นแบบ Enduro หมายถึงว่าอดถึกทนนั่นเองนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเปิดเครื่องครั้งแรก จะ มีกี่เปอร์เซ็นต์แบต เอาละครับ กล้องมีแสงแล้วฮะ เปิดกล้องครั้งแรกครับ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกจะแนะนำตัวเองก่อนนะครับ โอ้
แต่ภาษาที่ให้มายังไม่มีภาษาไทยนะ เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถอัปเดตภาษาไทยได้หรือเปล่านะสำหรับของอื่นนะเดี๋ยวผมไปดูรีวิวของอื่นก่อนนะ แพ็กกี้ไปนะครับ ให้เปิด จี พี เอส หรือเปล่านะครับเอาไปก่อนนะครับ ยังไม่เปิดนะครับ ให้เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อ ติดตั้งนะครับ GoPro Quik App นะครับ แล้วก็ แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ เจ้ากล้องกับแอปนั่นเองนะครับ ผมก็ได้โหลดไปแล้วนะครับ continue เลยนะ บังคับด้วยให้เชื่อมต่อกล้องนั่นเองนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เชื่อมต่อก็ได้นะครับ ไว้ค่อยว่ากันนะครับ มีการตั้งค่านะครับ ประเทศนะครับ เราก็ต้องหาบางกอกนั่นเองครับ กอกนะครับ เจอแล้วนะครับ กดบางกอกเลยนะครับ ออนไปเลยครับ วันนี้นะครับ วันที่อันนี้น่าจะเป็นเดือน เดือนแปดนะจ๊ะ วันที่ ยี่สิบแปดนะจ๊ะ สองพันยี่สิบสี่นะจ๊ะ เวลา ยี่สิบแปดแล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับผม easy นะครับ โหมด easy แบตที่เปิดเครื่องไว้สิบสองเดี๋ยวชาร์จแบตก่อนดีกว่านะครับผมนะครับ ผมจะไม่ นี่กล้องหน้านะครับกล้องหน้าจะเห็นเลยครับ
พิเศษกว่าสิ่งที่แตกต่างระหว่าง GoPro สิบเอ็ด กับ GoPro เจ็ด นะครับ GoPro เจ็ด ตอนนั้นถ้าเราชาร์จไปด้วยแล้วเรามาจับดูนะฮะ ร้อนจี๋เลยครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ย ไม่ร้อนครับ ทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็เจ้าตัวกล้องไม่ร้อนจริงๆ แปลกนี่แหละครับ รุ่นใหม่มันต้องดีกว่าเลยครับ เดี๋ยวลองใช้ดู พอใช้ไปแล้วจะ hang เหมือน GoPro เจ็ดป่ะ GoPro เจ็ด นี่ hang บ่อยมากนะ เป็นการ test กล้องนะครับ ตอนนี้ก็คือถ่ายจาก GoPro สิบเอ็ด นะ เป็นการ test กล้องในมุมที่ linear นะ ไม่ใช่ wide นะ ถ้าเป็น super wide เนี่ยโอ้โห หน้ายืดกันไปเลยนะ ตอนนี้คือมุม linear นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันตอนนี้คือเป็น โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะ เดี๋ยวไปดูภาพกันในมือถือว่าเป็นไงนะ ตอนนี้เป็นการถ่ายนะครับ เป็นการถ่าย test นะครับ จากการที่ได้เชื่อมต่อโดยใช้มือถือเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ เอามา รีวิวเนี่ย กดถ่ายปั๊บแล้วก็ภาพ ที่ดาวน์โหลดแล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยไวมากนะครับ ไว ถ้าเทียบกับ GoPro เจ็ด ที่ผมเคยใช้เนี่ย เจ้า GoPro สิบเอ็ด เนี่ยไวมากนะครับ แต่การเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตแล้วก็ การเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ โดยใช้รีโมทจากมือถือเครื่องนี้นะครับ เป็นตัวบังคับ เจ้า GoPro สิบเอ็ด ให้ทำงานเนี่ย เสถียรมากเลยครับ แล้วก็ ความร้อนนะครับ ณ ตอนนี้ความร้อนเนี่ย แทบไม่มีนะ แทบไม่รู้สึกนะ คือส่วนตัวเนี่ย อัปเดตตัวเองจาก GoPro เจ็ด มา GoPro สิบเอ็ด เนี่ย ถือว่าโอเค ถือว่าแบบผ่านมากเลย นะครับ ส่วนตัว สิบสอง หรือนอกเหนือกว่านั้นเราจะไม่พูดถึงนะ เพราะไม่ได้สัมผัสนะครับ ถ้าเทียบจาก สิบเอ็ด กับ เจ็ด เนี่ย เหนือชั้นกว่ากันเยอะ การเชื่อมต่อเนี่ย เสถียรมากครับผม